สวัสดีครับ กลับมาอยู่กับผมอีกครั้งนะฮะกับช่อง KappaBoi นะฮะ และวันนี้ก็มีอัปเดตเข้ามาเนาะซึ่งจริงๆก็มี สองสาม อย่างที่เข้ามาใหม่ แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงของใหม่กันก่อนดีกว่าในคลิปหน้าผมก็จะพูดถึงโหมดใหม่แทนนะฮะ ซึ่งคลิปในวันนี้ก็อย่างที่เพื่อนๆรู้นะ แล้วก็น่าจะเห็นกันอยู่แล้วนะฮะว่ามีของใหม่เข้ามา เป็นทางด้านของกล้องอัปเกรดอีกแล้วนะ ซึ่ง ในครั้งนี้ฮะจะเป็นทางด้านของ VSS ที่ผมเคยได้สปอยไปแล้วรอบหนึ่งเนาะ แต่ก่อนที่เราจะไปสุ่มนะฮะเราไปดูตัวปืนกันก่อนดีกว่าว่ามีเอฟเฟกต์อะไรที่น่าสนใจบ้างนะฮะ ซึ่งทางด้านของ VSS กระบอกนี้นะฮะก็จะมีถึง ห้า ขั้นนะ หรือก็คือ ห้า เวลนั่นเองเนาะ ซึ่งเวลแรกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ basic ก็เหมือนมีเชือกพันไปมา ก็ โอเคโอเค ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Q Effect นะฮะ ซึ่งจริงๆแล้วผมควรปรับ เอช ดี ก่อนจะได้เห็นเอฟเฟกต์ทุกอย่าง ไหนดู Q Effect ใหม่สิ อ่า นี่ไง เนี่ยพอผมปรับเป็น เอช ดี แล้วนะฮะ ก็จะเห็นเอฟเฟกต์อย่างคมชัดเลยว่ามันมีขนนกด้วย โอเคนะ ไม่แย่ไม่แย่ ถือว่าดูดีสำหรับเอฟเฟกต์นะ ถัดมานะก็จะเป็นทางด้านของ Advanced Form ก็ระดับ สาม เนาะ ก็จะมีทางด้านของเหมือนอีกาเลยนะ อยู่ด้านหลังนะฮะ ก็เท่ดีเท่ดีใช้ได้ใช้ได้ ถัดมาก็จะเป็นทางด้านของ Q Message นะฮะ ที่ก็ดู เฉยๆนะ ยังไม่ได้หวือหวาอะไร โอเคแหละ โอเคแหละสำหรับเวลห้าก็ถือว่าโอเคนะ ยังไม่ได้หวือหวาอะไรมาก ถัดมาจะเป็น Final Form ซึ่งดูเก๋นะ ใช้ได้เลยใช้ได้เลย ไม่แย่ไม่แย่ ซึ่งถ้าเกิดพูดถึงถึงปืนนี้ก็ถือว่าเฉยๆนะ เพราะหนึ่งเลยคือ VSS แทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้วนะ ผมก็เลยไม่รู้ว่าจะสุ่มหรืออัปเกรดไปทำไม แต่แต่แต่จริงๆแล้วเหตุผลที่ผมจะสุ่มก็ <laughs> มีเหตุผลเดียวนะฮะ Material ล้วนๆเลย อันนี้น่าสนใจ เพราะโดยปกติแล้วนะ กล่องพวกนี้จะได้ Material ง่ายกว่ากงล้อนะ โดยปกตินะย้ำว่าโดยปกตินะฮะ บางคนอาจจะได้ดีกว่าก็แล้วแต่ดวงนะฮะ เพราะเนื่องจากมันจะมีทางด้านของ confirm ด้วยนะ ทุกๆ สี่ถึงห้า รอบนี่แหละ แล้วแต่กล่องนะ จะได้ confirm เป็นกล่องพิเศษที่จะมีโอกาสได้ Material หรือตัวปืนหรือเพจนะฮะ ในกรณีที่แย่ที่สุด ใช่ ก็ถ้าเกิดดวงซวยนะ จริงๆ หากเพื่อนๆกำลังหาร้านเติม ยู ซี ที่ถูกเติมไวและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ผมแนะนำร้านนี้เลย Richman Shop และการเติมก็จะแสนง่ายมากเลยนะฮะ เพียงแค่ใช้เลข ไอ ดี และชื่อตัวละครเท่านั้นนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะฮะ at richman shop อย่าลืมแอดกันด้วยนะ และตอนนี้เองทางร้านก็มีโปรโมชั่นเติมครั้งแรกด้วยนะฮะ ซึ่งบอกเลยนะฮะว่าคุ้มมากๆเลยนะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเติมนะฮะ และถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่ได้เล่นแค่ pubg เท่านั้น ร้านนี้ก็รับเติมเกมอื่นๆอีกมากมายนะฮะ ซึ่งเพื่อนๆก็สามารถสอบถามกันได้เลย จริงๆยังมีอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาในเกมด้วยนะ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราไปสุ่มทางด้านของตัวปืนก่อนแล้วกัน แล้วจากนั้นเดี๋ยวเราไปสุ่มอีกหนึ่งอย่างที่เข้ามาในเกมนะ แล้วนอกจากตัวปืนเองเนาะ ในกล่องนี้ก็จะมีทางด้านของชุดโคเซอร์อัพฟิตนะ แล้วก็ bandana ของเขาเนาะ แล้วจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของ Demigod Gladiator นะฮะ ก็ถือว่าโอเคแหละ แล้วที่เหลือก็น่าจะเป็นชุดเก่าทั้งหลายแหล่นะฮะ แล้วก็ขยะทั้งหลายแหล่ในกล่องนี้ ก็เดี๋ยวเรามาลองสุ่มกันเลยแล้วกันนะ วันนี้ผมเอาสัก สามสี่พัน ยู ซี แล้วกัน เอาการันตีสักสองรอบก็น่าจะพอแล้วแหละ อันนี้มาเช็คดวงก่อนนะ โอเค ถือว่าไม่แย่ ออกง่ายเหมือนกันนะ เนี่ยถ้าเกิดมันออกทุกครั้งในการสุ่ม ห้าร้อย ยู ซี นะ แม่งจะบอกว่าโคตรคุ้มเลยจริงๆ คือขอแค่ตก material ละพัน ยู ซี ถือว่าคุ้มมากแล้วนะ ทำไมนี่มันต่างกันลิบลับเลยวะรอบนี้ ไม่เอาอย่างนี้สิ ไม่เอาอย่างนี้ อื้อ ไม่ใช่ ก็ไม่ ไม่ เอ๊ะ จะมาแค่รอบเดียวจริงๆเหรอ รอบที่สี่ material ปืน โอ้โห ออกง่ายเหมือนกันนะ บางทีอาจจะมีโดนแค่รอบเดียวก็ได้ ขอหน่อย material เอาให้มันดูคุ้มๆหน่อยรอบเนี้ยนะ ครั้งก่อนก็ไม่คุ้มมากแหละ ครั้งนี้ขอคุ้มๆหน่อย ชุดมีอยู่แล้วเนาะ อืม ซึมเศร้านะ มา อันนี้คือทุกๆครั้งที่เราสุ่มห้าครั้งนะฮะ เราก็จะได้กล่องการันตีเนาะ อย่างที่ผมบอกไป ในกรณีที่แย่ที่สุดก็จะออกเป็นเพจนะ ส่วนถ้าเกิดใครมีปืนแล้ว จะออกเป็นปืนหรือ material ก็จะได้แค่หนึ่ง material อยู่ดีเนาะ ก็ขอแค่อย่าเป็นเพจก็พอ แม่งเอ้ย เหมือนดวงของผมก็ยังไม่เปลี่ยนเท่าไหร่นะ แย่ที่สุดเลย ทำไมรอบแรกมันดูดีจังวะ แล้วที่เหลือไม่อย่างเน่าเลยจริงๆ ขนาดกล่องการันตียังเน่าเลยอะ ถามจริง โอ้โห อะไรครับเนี่ย ออกง่ายเหมือนกันนะ ผมสุ่มสิบรอบจะเท่ากับ ห้าพัน นิดๆ ยู ซี นะ ห้าพันสี่ร้อย อ่ะ ประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ยู ซี แล้วนี่ผมได้แค่ตัวปืนตัวเดียวอ่ะ ไม่ได้มาทีเดียวเลย อันนี้นะฮะ คือถ้าคนมันจะดวงสวยมันก็จะสวยอย่างเงี้ยแหละ จริงๆ เออ ขอบคุณ ปลอบใจสักหนึ่งอัน ถามว่าคุ้มไหม ตอนนี้ก็ยังนะ ไม่คุ้มเลย โอ้โห เพชรอีกแล้ว คือถ้าเกิดเป็นปืนหรือ material ก็ยังดีไง แต่นี่การันตีสองรอบเป็นเพชรสองรอบเลย โอ้โห หมดไป ห้าพัน แต่ได้ material มาหนึ่งอัน บวกกับปืนอีกหนึ่งอัน อ่ะถ้าตีปืนเป็นสอง material เท่ากับเราขาดทุนไป สามพัน ยู ซี โอ้โห อย่างเซ็งแบบเซ็งจัดจัดเลยแต่ทำอะไรไม่ได้ฮะ ทำได้แค่บท <laughs> แล้วนอกจากนั้นนะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของกล่องใหม่ที่เข้ามานะ หรือก็คือ I SEE YOU Pack นะฮะ จะมีทางด้านของกระเป๋าแล้วก็ไก่แบบพิเศษเนาะ ซึ่งไก่อันนี้เหมือนกับเครื่องรางของตุรกีเลย ที่เป็นลูกตาสีฟ้าใช่ไหม น่าจะอันเดียวกันปะ ไม่แน่ใจนะ แต่เมื่อผมยังเด็กๆกับผมไปตุรกีมาใช่ไหมฮะ แล้วก็ไปเห็นลูกตาพวกเนี้ยเต็มไปหมดเลยฮะ ขายกันเต็มเลย เป็นเครื่องรางนะฮะ นำโชคอะไรสักอย่างนี่แหละฮะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ซึ่งก็ทำมาดูน่าสนใจดีนะ โดยเฉพาะกระเป๋านะฮะ ดูเก๋ดีอ่ะ ก็อย่างที่ผมบอกนะฮะ ถ้าไม่เสียตังค์ก็ไม่ใช่ผม เอาทีละสิบแล้วกันทีละสิบ เผื่อได้แบบทีเดียวจบเลย ถ้าได้สิบสามอันเนี่ยก็โอเคนะ จริงๆถ้าเกิดได้ไก่มาเยอะๆมันก็ถือว่าแลกเปลี่ยนกับไอ้พวกนี้ได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดได้กระเป๋าเลยจะดีกว่านี้ รอบที่สามรอบที่สาม ไม่ รอบที่สี่รอบที่สี่ รอบที่ห้า โอเคโอเค สรุปหมดไปหนึ่งพันนะฮะ ถือว่าไม่แย่นะ ถือว่าไม่แย่ ถือว่าโอเคเลยแหละ เดี๋ยวดูกระเป๋าซิ เดี๋ยวดูกระเป๋าซิ เดี๋ยวเอา VSS มาก่อนแล้วกันเนาะ VSS แบบเวลหนึ่งนะ จะดูคล้ายๆกับธรรมดามากเลยนะฮะ ดูคล้ายๆกับปกติเลยแหละ แล้วก็กระเป๋า ว้าว เดี๋ยวดูซิ เวลหนึ่งนะฮะ เวลหนึ่ง เวลหนึ่ง เวลสอง แล้วก็เวลสาม โอเคนะ น่ารักดี น่ารักดี เดี๋ยวหาชุดให้เข้ากับเขาดีกว่า จริงๆถ้าอย่างเงี้ยต้องหาชุดอะไรกินเกียนใส่ด้วย <laughs> น่าจะดีกว่า อย่างเงี้ย สงสารน้อง อย่างที่ผมเคยประกาศไปเนาะว่าครั้งก่อน ใครที่ได้ top ment ผมจะแจกไก่ใช่ไหม เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าใครได้ top ment จากคลิปคลิปนั้นนะฮะ ซึ่งคนแรกเลยนะฮะ ก็จะเป็นทางด้านของ Snowball นะฮะ ก็เดี๋ยวเราทำการค้นหาก่อนละกัน โอเคนะฮะ ก็เป็นทางด้านของน้องคนนี้เนาะที่จะได้ไป ซึ่งผมก็จะไปไปเลย สองหมื่นห้าพัน นี่นะ สองหมื่นห้าพัน เลยนะ ย้ำย้ำ สองหมื่นห้าพัน เลยนะ จัดไป น้อง Snowball อ้าว ไม่อยากรู้ว่าผมติด top หรือเปล่า แต่แต่น่าจะติด top สิบแหละ ถ้าให้ผมเดานะ เพราะแบบ สองหมื่นห้าพัน เลยนะ ไม่ใช่น้อยๆนะ ถัดมานะฮะ รางวัลที่สองก็จะเป็นทางด้านของนานาแนนนี่นะครับ ซึ่งเอาตรงๆนะผมจำไม่ได้นะว่าผมจะให้ไปเท่าไหร่นะ แต่เหมือนคร่าวๆว่าน่าจะสามสิบป่ะ ถ้าผมให้ไม่ถูกอะไรยังไงก็คอมเมนต์มาบอกผมได้อีกทีนึงนะ แต่ก็เยอะเหมือนกันนะเนี่ย หกพัน ไก่นะฮะ ก็เอาไปเลยนะฮะ ยินดีด้วยนะฮะ กับคนที่สองอู้มี เอ็ม ซี Joker ด้วยดีนะไหนดูซิติดบ้างไหมนะอุ้ยอุ้ยอุ้ยติดติดติดอันดับที่สิบเอ็ดนะฮะ <laughs> ก็โอเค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 อุ้ยมีฉายา collector ด้วยน่าสนใจ แต่ว่าก็สุ่มเยอะเหมือนกันนะเนี่ยถัดมานะฮะก็จะเป็นทางด้านของคุณแพรวนั่นเองเนาะไหนดูซิคนนี้สินะ ก็ตามนี้นะฮะ ก็ยินดีด้วยนะฮะ กับระวังถัดไป โอพันไก่ จัดไป ยินดีด้วยนะฮะไหนดูไก่ซีไหนดูไก่ซีติด top ป่ะนะนี่ไงติด top เจ็ด <laughs> ตอนนี้ผมก็ติด top ไก่ของเพื่อนๆทั้งสามคนแล้วนะฮะ ก็ ยินดีด้วยนะฮะทั้งสามคนนี้ แล้วก็คลิปหน้า <laughs> แล้วก็คลิปหน้านะฮะก็จะเป็นทางด้านของเกี่ยวกับโหมดใหม่ที่เพิ่งเข้ามานะอย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้เนาะสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่รู้นะฮะมีทางด้านของ Payload สองจุดศูนย์ เข้ามาใหม่แล้วเนาะก็เดี๋ยวผมจะไปลองในคลิปคลิปหน้าแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกคนมากเลยนะฮะที่คอยติดตามและสนับสนุนผมนะแล้วก็สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่ครับ ปู